ตำของป้าจำลองถ่ายเด้อ
Channel ค่ะ
เดี๋ยวมา
มาส้มลีลาการตำส้มตำของคุณยายล่องนะคะ
แล้วแต่คุณย่าค่ะ
ใส่ข้าวปุ้นอยู่บ่
คุณยายล่องกลับคืนสู่วงการแล้ว
ถ้าใส่ข้าวปุ้นก็ตำซั่วค่ะ ถ้าไม่ใส่ก็กินกลับเอาเนาะ
กินกับ
คุณยายกลับคืนสู่วงการแล้ว
โอ้ไก่ขันดีเกิน
กัปตันกลับบ้านแล้วกัปตัน
อย่าลืมนะคะสูตรนี้นะคะ
อันนี้ราคาเสียงเนาะ
มะกอเห่ามะเกาะมะกอบานเห่ามะเกาะตามใส่มะกอก
อ้วนอีอ้วนเออ โอ้ยมิดก่อนเด้อ เสียงไก่ทำไมขันดีแท้
โอ้ได้เป็นหยัง
แม่นบอกค่ะยายหนูละกลัว
ที่อยู่ไกลกันนะ
พุ่นนะ
ไก่ควยแหงเมา
ตีสองตีสามแล้วค่ะ ตอนนี้ไก่ถึงได้ขัน
ไก่บ้านนี้คันดีใช้ประกันเบิดมือ
ใกล้ใกล้เพิ่งได้กินน้ำมะพร้าว
บอกค่ะไก่เพิ่งได้กินน้ำกินส้มโอ้ยมาอีกแล้วนะคะ
เทวดาเอาต้นไม้มา
ไก่บ้านนี้ขยันมาก
ขยัน
ขยันนะคะ ไก่เนาะ
ขยันมากจ้า ไปชิมน้องปาน
โอ้ย หอมรสนี่
อ่ะน้องเป้ละซิมนะน้องเป้
คือหอม คือหอมตำดังห่วยห่วย มีแต่ลูกๆอ้อมข้างมาดามนะคะ
โอเค
แค่นี้ก่อนนะคะ
อันก็เป็น